มีตุ๊กตุ๊ก ว่าว ใช่ว่าวว่าวไม้
สวัสดีครับทุกคน ผมต้อง NPPOrchid นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Greenery by TP นะฮะ เรามีช่วงใหม่มาแนะนำนะครับผม ช่วงต้องชวนคุยนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะชวนเกษตรกร ผู้มีความสามารถมีความรู้ด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรด้านอินทรีย์ เกษตรนวัตกรรม เกษตรแปรรูปหรืออะไรต่างๆนะฮะ มาเพื่อเอ่อมีไอเดีย มีความคิดอะไรที่มันอาจจะทำให้เรามีประโยชน์ มีการต่อยอดต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับผม เดินทางไปหาพี่เอ็กซ์กันนะครับ ดื้อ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 อ้าวพี่เอ็กซ์อยู่นี่นี่เอง สวัสดีครับพี่เอ็กซ์
ครับ
ครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังบำรุงต้นผักอยู่
อ๋อโอเค มีเวลาว่างนั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่งไหมครับพี่
ได้ครับ
โอเค งั้นเราไปหาที่นั่งคุยกันเลย เอ่ออยากถามพี่เอ็กซ์ว่าจุดเริ่มต้นที่เอ่อเข้ามาทำในวงการเกษตรเนี่ยเริ่มมายังไงครับ
ก็ก่อนคือเราเป็นพนักงานประจำแล้วก็เอ่อไม่ได้ทำงานประจำก็คือลาออกมา
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยคิดอยู่ว่าความรู้ที่เรียนมาเนี่ยมันมันไม่ใช่ทางเกษตรเลย
อื
ตอนนั้นเราได้ฟังเรื่องศาสตร์ของพระราชาใช่ไหมในหลวงรัชกาลที่เก้าอันนี้คือฟังแล้วยังไม่เข้าใจตอนแรกว่าพอเพียงมันคืออะไร
ม อ๋อครับผม อ๋อ
ก็เลยหาฟังทุกคนเลยที่พูดคำว่าพอเพียงคืออะไร
ครับ
จนมาถึงจุดหนึ่งมันคลิกตรงที่ว่าพอเพียงเนี่ยมันคือพอดี
อืม
ไม่ไม่ใช่แบบว่าเอาแค่พอเล็กน้อยแต่เรามีกำลังที่จะทำให้มันดีกว่านี้เราไม่ทำอะไรประมาณนี้พอดีคือพอดีกับตัวเองนี่แหละ
อืมอืม ครับ
อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้น
อืม
แล้วก็การเรียนรู้ข้อมูลทางเกษตรเนี่ยคือไม่มีอะไรเลยศูนย์เลยเพราะว่า
อืมอ๋อ ครับ
เราทำงานมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมเรียนจบทางด้านเทคโนโลยี
อืม
ความรู้ไม่มีโรงเรียนที่เราได้เข้าไปอบรมแต่ในหลาย ๆ ที่ก็มีนะแต่เราเลือกที่จะดูจาก YouTube
อืม
ก็เริ่มจากหนึ่งทีละหนึ่งทีละเก้าทีละเก้า
อืม
ก็จนมาถึงทุกวันเนี้ย
ใช่แต่แต่พื้นฐานครอบครัวเราก็จะมีพื้นฐานด้านเกษตรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ปู่ย่าตายายเราเป็นชาวนาใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่พอมารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเป็นข้าราชการ
อ่าฮะ
ก็เลยไม่ไม่มีความรู้
ครับ
ขาดช่วงไปช่วงหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยก็เราก็เลยต้องมาเติมเอง
อ๋อ แล้วแล้วพี่เอ็กซ์นี่ทำเกษตรในแนวไหนครับ หมายถึงว่าแนวคือเป็นเกษตรที่เอ่อเคมีหรือเป็นเกษตรอินทรีย์
ตัดสินใจครั้งแรกที่ทำเกษตรนี่ก็คือเลือกที่จะทำเกษตรอินทรีย์เลย ไม่คิดเลย
อ๋อครับผม ครับ
เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อเอาไปเป็นการค้าขาย
อ๋อ
เพราะว่าเราคิดว่าถ้าถ้าเราทำแล้วเรากินเองเนี่ย
ครับ อะฮะ
หนึ่งก็คือเรามีความสุข เราได้ทำ
ครับ ครับ
สองมั่นใจ สามถ้ามันเหลือเราก็แบ่งคนที่เรารัก
อ๋อ เหมือนว่าเรา
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
เรา เรามีของกินที่ดี สุขภาพเราก็ดี มีชีวิตที่ดีมีความสุข
ใช่
อะไรอย่างงี้ อ๋อ ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือต้นทุนเรากำหนดได้ คือต้นทุน
อืม อันนี้น่าสนใจ
เราไม่ต้องไปซื้อพวกยาฆ่าแมลงใช่ไหม
อ๋อ ครับ
หญ้าขึ้นเราก็ตัดหญ้า
อ๋อ
เราก็ยอมเหนื่อยออกกำลังกาย
อ๋อ
แล้วก็ของที่เราผลิตออกมาเนี่ย เราทานเข้าไปเรารู้สึกว่ามันมันคุ้มอะ เพราะว่าต้นทุนเราก็ไม่มี
อ๋อ
แล้วคุณภาพมันก็สูง
ครับ
แต่ความสวยงามอาจจะไม่ดีเท่ากับพวกที่เขาผลิตเพื่อการค้า
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
อ๋อ โอเค ก็สอบถามอีกเรื่องหนึ่ง อ่า ที่มาที่ไปของน้ำส้มควันไม้นี่ก็เริ่มต้นคือต้องเป็นต้นไม้ ใช้ต้นไม้ในการมาทำ
อันนี้คือเราก็เผาถ่านนั่นแหละ
ครับผม
เพราะว่าการเผาถ่านเนี่ยมันได้น้ำส้มควันไม้ด้วย
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเล่านะว่ามันจะมาน้ำส้มควันไม้ได้ยังไงเนี่ยก็คือในโบราณเลยเนี่ยเขาก็เผาถ่านด้วยเตาแบบแบบดั้งเดิมนะเขาเรียกเตาหลุม
ครับ อ๋อ เขาเรียกว่าเตาอั้งโล่เปล่า ใช่ไหมเอ๊ะ
เตาเตาหลุมผี
ตำลุมผี <laughs> ไม่ใช่อั้งโล่คนละอัน
คือขุดขุดขุดดินลงไปใช่ป่ะ
อ๋อ
แล้วก็วางไม้แบบไขว้กันนะเป็นกากบาทเพื่อให้เกิดช่องอากาศ
โอ
เสร็จแล้วเอาแผ่นสังกะสีปิด
้
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีท่อให้อากาศเข้าใช่ไหม แล้วก็ด้านหลังก็จะมีท่อให้อากาศออก
อา ๆ ๆ
แล้วก็เสร็จก็คลุมด้วยดินอีกทีหนึ่งเพื่อลดการคายความร้อน
เหมือนที่เราเคยเห็นเขาทำ ทำเป็นจอมใช่ไหม?
ใช่แต่วิธีการเผาแบบนี้ก็จะได้น้ำส้มควันไม้เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะสูญเสียในเรื่องของคุณภาพของถ่าน ก็คือมันจะมีถ่านส่วนหนึ่งอะประมาณ
อ๋อ
ถ่านเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ยจะไหม้ไฟก็เป็นขี้เถ้าเลย
อืม
อันนี้คือคือคือความสูญเสียในการที่แทนที่จะได้ถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็เลยได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของของเตาที่ผลิตเพื่อลดมลพิษด้วยเตาเนี้ยจะเป็นเตาที่เผาได้ความร้อนสูงมาก ก็ประมาณ หกถึงแปดร้อย องศาเนี่ยแหละ อยู่ที่วิธีการผลิตนะครับ แล้วก็เตาอันเนี้ยมันจะควบคุมไม่ให้ควันเนี่ยมันปล่อยออกไปในบรรยากาศ
อ๋อ
มันเป็นเทคนิคการใช้หลักการของฝรั่งเขาเรียกเป็นเอ่อ rocket stove เป็นเตา ถ้าแปลเป็นไทยก็เหมือนเตาจรวดน่ะ
อ้อ
มันจุดจากด้านล่างแล้วก็จะมีท่อนำความร้อนขึ้น
ๆ อืม
แล้วท่อนำความร้อนเนี่ยมันก็จะกระจายความร้อนเข้าไปในถังนั้น
ครับ
ถังเผา
อ๋อ
รอบถังเผาแล้วก็จะหุ้มด้วยฉนวน
เออ
เซรามิกไฟเบอร์ แล้ว ด้วยวิธีการเผาเนี่ยนอกจากได้ความร้อนสูงถ่านที่ได้เนี่ยเป็นถ่านที่
อ๋อ ครับ
มีเอ่อโดนอุณหภูมิที่สูงมาก
ครับ
แล้วเราก็เลยดัก เอาน้ำส้มควันไม้ออกมาด้วยแล้วก็มีวิธีการที่จะทำท่อ
อ๋อ ครับ
ก็เหมือนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหม เอามาผ่านการควบแน่น
อ๋อ
แต่ควันที่ผ่านการควบแน่นแล้วมันก็จะกรองเอาน้ำส้มเนี่ย ซึ่งเอาออกมาแล้วเนี่ย ก็จะต้องพักทิ้งไว้สามเดือนถึงจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ถึงจะเอาไปใช้งานได้
ไม่ใช่ว่าใช้ได้เสร็จปุ๊บแล้วมาใช้ได้เลย
ไม่ได้ก็คือยังต้องทำให้มันใสก่อนก็คือต้องพักเอาไว้เฉยๆแค่นี้
อ๋อ อื ม
แต่ทีนี้จากความส้มควันไม้เนี่ยถ่านพวกนี้ มันก็ จะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าถ่านที่เผาในเตาแบบที่เล่าให้ฟังในตอนแรกที่เรียกว่าเตาลมผีนะ
ครับครับ ครับ
เนื่องจากว่าอุณหภูมิของเตาแบบนี้เราคุมได้
อืม
มันจะเกิดรูพรุนของถ่าน
ครับ
หรือหรือที่ที่เราเรียกว่าจะเป็นถ่านชนิดที่เรียกว่าเป็น activate carbon
อื
มันจะเป็นถ่านที่
ม
เอ่อเผาด้วยอุณหภูมิที่ห้าร้อยองศาขึ้นไป ถ้าเตาที่ดีๆก็อาจจะถึงพันยิ่งอุณหภูมิสูงก็ยิ่งมีคุณสมบัติดีแล้วคุณสมบัติของถ่านอันเนี้ย
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือปิ้งย่างแล้วปลอดโรคมะเร็ง
ไม่มีควัน
ไม่มีควันเนื่องจากว่ามันร้อนจนขับเอาสารทาสารก่อมะเร็ง
อ๋อ อ๋อ สารทา
สารทามันคือน้ำมันดิน
อ๋อ ครับ ครับ
มันคือน้ำมันดิบน้ำมันดินธรรมชาติ
อ๋อ
มันถูกขับออกมา แล้วเราก็สามารถจะเอาถ่านเนี้ยที่มีรูพรุนมากๆเนี่ย เอามาช่วยในการ บำรุงดินเนี่ยโดยแปลงปลูกผักข้างหลังเนี่ย
อ๋อ ครับ
เป็นสูตรดินที่คิดขึ้นมาเอง
อืม
โดยทั่วไปเราก็จะไปซื้อดินสิบถุงร้อยใช่ไหมเจ็ดถุงร้อย
ใช่ใช่เจ็ดถึงร้อยอ่าใช่
ใบก้ามปู จริงๆแล้วมันก็มีคุณสมบัติที่ดีในส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่ในดินเนี่ยบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยทำให้มันดีขึ้นได้ก็คือเราใช้ถ่าน
อื
เพราะว่าข้อมูลนี้เราก็ได้มาจากคนญี่ปุ่น
ม
ที่เขาไปบำรุงดินด้วยการใช้ถ่าน แต่ต้องเผาด้วยกระบวนการแบบนี้จนได้ถ่านเป็น
อ๋อ
activate carbon มันก็เกือบจะเทียบเท่าแบบนั้น เพราะฉะนั้นการที่มันมีรูพรุนมากๆเนี่ยแค่นิ้วโป้งเนี่ยถ่านชิ้นเล็กๆเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถจะมีรูพรุนแล้วก็สร้างบ้านให้จุลินทรีย์
อ๋อ เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
เก็บความชื้นเก็บความชื้นของน้ำแล้วก็เป็นรูพรุนของอากาศด้วย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น ต้นไม้ที่มีอาการแบบ ปลูกแล้วแบบดินแน่น ตัวถ่านตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหา
ทำให้ซุยขึ้น โปร่งขึ้น
ใช่
มีรูอากาศมากขึ้น อ๋อครับผม
อันนี้คือประโยชน์ของการเผาถ่านแบบ แบบใช้ความร้อนสูงที่ควบคุมได้
อย่างนี้ เผาถ่านก็ได้ประโยชน์สองต่อเลย ก็ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้
ก็จะเรียกว่าสามต่อก็ได้นะ
สามต่อ อ๋ออ๋อครับ
ได้น้ำส้มควันไม้ได้ถ่านเพื่อ
ได้ถ่าน
เพื่อบำรุงดิน
ครับ
และก็ได้ถ่านเพื่ออุตสาหกรรมครัวเรือนก็คือเอาไปเผาเอาไปปิ้งย่างปลอดภัย
เอาไปปิ้งย่างเอาไปต้มทำกับข้าวทำอะไรก็แล้วแต่
ประมาณนั้น
อ๋อ โอเคครับผม
ก็ในภาษาคน YouTube เนี่ยเขาเรียกเตาตัวนี้ว่าเตา Super Sun อันนี้ก็อีกหนึ่งความรู้
อ๋อ
ผมไม่ได้เรียนที่ไหน
ดูจาก YouTube อ๋อ
ดูจาก YouTube
โอเคครับ
ก็ใช้ชีวิตคล้ายๆกับเหมือนเด็กนักเรียนออนไลน์ยุคโควิดเนี่ย จริงๆแล้วการเรียน
<chuckles>
YouTube เนี่ย ถ้าเราดูหลายๆอันเนี่ย มัน มันก็สามารถเรียนรู้ได้
มีความรู้มีประโยชน์
เพราะแต่ละคนก็จะมีทริคมีจุดเด่น
อ๋อ ครับผม
แต่เราต้องพยายามที่จะหาความเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ย
อืม
มัน มันมีอะไรเป็นข้อดีข้อเสีย
ครับผม
ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าข้อแตกต่างนั้นคืออะไร
อ๋อ ครับ
อันนี้อย่างที่บอกเนี่ยเตาเนี่ย ที่ฝรั่งเรียกว่าเป็น
อืม
rocket stove ใช่ไหม
อืม
ท่อนี้จะเป็นท่อเหล็กยาวๆจะลงไปที่
ยันพื้นเลยอ๋อ
ก้นเตา
ก้นเตา
ตรงนี้จะมีช่องสำหรับใส่ฟืน ตอนที่เราเริ่มจะจุดเนี่ย
อ๋อ
<coughs> ส่วนบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นถังสำหรับเผา
ครับ
ถังเนี่ยด้านในเนี่ยมีการบุด้วยฉนวนกันความร้อนนั่นเป็นเซรามิกไฟเบอร์
อืม อืม
แล้วก็ท่อสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเจาะยาวทะลุมาถึงก้นเตา
ครับ
แล้วก็เวลาเราจุดก็คือจุดไฟเข้าไป พอความร้อนเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดแรงดัน
ครับ
ในถัง
อืม
ในถังเนี่ยก็จะมีไม้ที่เราเผาอยู่ พอแรงดันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เขาจะดันออกมาที่ท่อเนี้ย
อ๋อ เข้าไปในนี้
ใช่ แล้วในท่อเนี้ย
เนี่ยครับ
ก็จะทำการควบแน่นเลย
อ๋อ
เหมือนหลักการที่ เราเรียนทางวิทยาศาสตร์
แล้ว อันนี้ก็คือต้องมีน้ำ
ก็มีถังใช่ตรงนี้เราออกแบบมาเพื่อให้ใหญ่
อ๋อ ครับ
ของคนอื่นเขาก็จะไม่ได้ทำใหญ่ขนาดนี้หรอกแต่ว่า
อืมอือ
เราต้องการที่จะทำให้มันเกิดการได้น้ำส้มมากที่สุดในการเผาในถังขนาดเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
นี่จะเป็นท่อที่ทำการควบ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการอัดควันที่มีไอน้ำผสมอยู่เนี่ย
อะฮะๆ
จนเกิดเป็นหยดน้ำ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีอ่าง
อ๋อ
ส่วนนี้กับส่วนนี้ไม่ต่อกัน
ครับ
สามารถแยกออกไปทำความสะอาดได้ ส่วนนี้เป็นดะเป็นถังที่เก็บเอาน้ำส้ม
อือ ๆ
แล้วน้ำส้มก็จะไหลลงมาตรงนี้ แล้วก็ใช้อ่างรอง
โอ้
แล้วควันที่หลงเหลือจากการคายไอน้ำมาเป็นน้ำส้มแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะวนเข้าไปอยู่ในเตา ก็เป็นระบบวน ก็จะวนเข้าไปเผาเผาไหม้
อ๋อวน
เพราะว่าโดยธรรมชาติและการเผาเนี่ย
อ๋อ
จะมีความชื้นในไม้อยู่แล้ว
อ๋อ
เราถึงรู้ว่ามันมีประโยชน์ในการที่จะดักเอาน้ำส้มเนี่ย
อ๋อ
เข้ามาแล้วก็
อ๋อ
เผา
แล้วอุณหภูมิต้องใช้ประมาณเท่าไรครับเนี่ย?
อุณหภูมิเราคิดว่ามันควรจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อยองศา เราเคยวัด
โอ้โฮ
แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ผลิตเตาแต่ละคนเนี่ยมีความเข้าใจหรือว่าใช้วัสดุดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า
อ๋อ วัสดุนี้คือวัสดุตัวเตาใช่ไหม?
ตัว อันนี้คือถังน้ำมันทั่วไปที่เราหาซื้อได้เป็นของตามร้านขายของมือสอง
อา ครับผม น้ำมัน ร้อย ลิตร สองร้อย ลิตรก็แล้วแต่
ใช่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อ้อ โอเค
ว่าอุปกรณ์ที่
มีข้างใน
ข้างในเนี่ยคืออะไร และเดี๋ยวจะมาดูว่าทำไมอุณหภูมิมันแตกต่างแล้วก็มาดูคุณภาพถ่านในนี้ด้วย
อ้อ อ๋อ
ทีนี้ เรามาดูคุณภาพถ่านข้างใน
มาดูคุณภาพถ่านกันนะครับข้างใน
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเผาด้วยเตา ธรรมชาติโดยสมัยโบราณเนี่ย
อืม
เราก็จะมีขี้เถ้าแต่ตัวนี้ดูเปลือกไม้ก็ยังเป็นเปลือกอยู่เลย
อืมใช่
เปลือกนี่ก็คือเป็นถ่านได้ด้วย
ใช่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 เอาไปเผาได้
ใช่แล้วก็ ตัวถ่านจริงๆแล้วเนี่ย Activate Carbon เนี่ยจริงๆแล้วทาง คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาก็เรียก ถ่านอันนี้เป็นพวก บินโจตันเนาะ
อ๋อ คืออะไรพี่บินโจตัน
บินโจนี้เป็นชื่อคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เขาคิดค้นวิธีเผาถ่านด้วยความร้อนสูง
ถ่าน อ๋อ
ตันแปลว่าถ่าน
อ๋อ
ประมาณประมาณนี้นะ
โอ้นี่ได้พรู้ความรู้ภาษาอีกนะครับเนี่ย
ทีนี้ถ่านพวกนี้ ก็จะมีชื่อเรียกหลายชื่อฝรั่งเรียก white charcoal เพราะว่า
ครับ
ถ้าลองถ่ายดูดีๆเพราะว่า เขาจะมีความมันวาวแววๆอยู่ในเนื้อเลยเนี่ยตรงนี้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ฝรั่งก็เรียก white charcoal คนอินเดียเรียก กาบันกัมมัน
อ๋อ มันจะเป็นเงาเงา
คาร์บอนกัมมัน
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
หรือจะมีอีกชื่อก็เรียก Activate Carbon
อืม
แล้วถ่านตัวนี้นอกจากจะใช้ในการ อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยยัง สามารถนำไปผลิต เอ่อเป็นยาทานแก้ท้องเสียที่เป็นแคปซูล
อ๋อ
แต่เขาต้องไม่ทำการ เข้าระบบอุตสาหกรรมหรือทำการทำให้บริสุทธิ์กว่านี้อีก
อ๋อ ก็คือให้มันสะอาดขึ้นอะไรขึ้น
แต่แต่โดยความเข้าใจเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างบริสุทธิ์แล้วใช่
น่าจะได้แล้วเนาะ ใช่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 
เพราะว่าตัวนี้เคยเอา digital meter วัดนะ คือเขามีค่าเป็นตัวนำเลย
อ๋อ
อืมเพราะว่าเผาจนบริสุทธิ์แหละ
อ๋อ ที่ที่พี่เคย เคยกดให้ดูแล้วไฟตึ๊ดขึ้นเลย
เผาจนบริสุทธิ์แล้วก็จะเป็นตัวนำ
อ๋อ
ก็จะมี
โอเค
ความสามารถในการอย่างที่บอกเอาไปปิ้งย่างนะครับคนญี่ปุ่นชอบทานมากเลย
อ๋อใช่
เขาไม่เป็นมะเร็งเลยนะเขาก็ใช้ถ่านมาตั้งนานแต่เขาใช้ถ่านแบบเนี้ย
อ๋อแต่บ้านเราบอกว่าปิ้งย่างเป็นก่อก่อมะเร็งสารควัน
อ่ายากิโตริฮะพวกไก่ย่างอะไรเงี้ยก็ใช้ถ่าน
เออเออ อ๋อ อืมอืม
แต่เรา พอหันมาสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์เราเรียนรู้ทุกอย่างที่เป็นอินทรีย์แล้วเราก็
ครับ
ทำจริงลองจริงเลยว่าโอเคอันเนี้ยแล้วแล้วก็ใช้เองด้วย
ครับ ใช่
ปิ้งปลาย่างปลาเราก็ใช้ถ่านเนี่ย
ครับ
แล้วถ่านอันเนี้ยเวลาติดไฟเนี่ยจะติดทนมากเลยเวลาเขาติดไปแล้วเนี่ย เขาจะมี ขี้เถ้า
อืม
ครอบค่อยๆคือมันมีความร้อนที่พอดีมากมันไม่เร่งแต่ถ้าเป็นถ่านที่เผาแล้วไล่สารทาออกให้หมดหนึ่งก็คือสารก่อมะเร็งสองเวลาเอาไปติดไฟอ่ะมันยังยังเกิดเปลวไฟอยู่ในขณะการติดเพราะว่ามันยังมีน้ำมันทาอยู่
อืม อ๋อ อยู่สกัดไม่หมด
แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นเลย
อุณหภูมิมันดันไปหมดแล้วน้ำมันน้ำมันหายไปเรียบ
แต่เวลาเราติดไฟเขาจะค่อยๆติดแต่จะกระเด็นนิดหน่อยแต่ค่อยๆติดแล้วก็ติดแบบลามไปทีละนิดทีละนิด
อืม เป๊ะเป๊ะเป๊ะอ๋อ ใช่
แล้วถ้าเราใช้ไม่หมดแล้วเราหยุดการเติมอากาศหรือว่าพัด
อ่า
ถ่านตัวนี้ก็จะมอดอยู่แค่ตรงก้อนตรงนั้นน่ะ
ตรงที่มันใช้
เช้า เช้ามา
สามารถเก็บไว้ได้อีก
เช้ามาก็มาใช้ใหม่มันก็ไม่ไหม้จนหมด
อ๋อ อ๋อ
นี่แหละความพิเศษของมันนี่ในในกรณีที่เอาไปใช้เป็นการหุงต้มเพื่อครัวเรือน
อืม อ๋อ
แล้วก็ถ้าซ่อนก้อนป่นๆเศษเนี่ยอย่างเปลือกเนี่ย
ครับ
บางทีเราไปใช้ประโยชน์ขายไม่ได้ผมก็ไปป่น แล้วก็เอาไป
ไปใช้ในการเกษตรด้วยป่ะอ๋อ
ผสมกับ ดินสูตรที่เราปลูกต้นเคล
โอ้โอเค
นี่แหละ เป็นสูตรบำรุงดินเพราะว่า ถ้าเรานำกล้องขยายมาดูเนี่ยที่มีขนาด การขยายซูมมากๆเนี่ยอาจจะเห็นรู
ครับ พรุน
รูพรุนมันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเท้าถ่านแบบนี้มันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลยว่า เอาไปทดลองปลูก ต้นไม้ด้วยการใช้สูตรดินผสมอันนี้แล้ว
อืม
มันมีความงอกงามดีจริงๆแตกต่างจากจากดินทั่วไปที่เคยใช้เลยอะ
ครับ ไป งั้นเสร็จแล้วไปดูวิธีการเอาไปใช้ในการเกษตรปลูกต้นไม้ดีกว่า ไป
นี่ครับก็จากเศษถ่านที่เราเหลือจากการเผามาแล้วเนี่ยซึ่งมันเป็นเศษเล็กๆเนี่ยเราก็จะมาผสมกับพวกขี้เลื่อยเนี่ย
อืม ครับ
หรือจะมีพวกมูลสัตว์มูลไก่หรือว่าพวกขี้วัวอะไรพวกนี้ผสมลงไป
อืม อืมอืม
แล้วก็สัดส่วนก็คือถ้าให้มันดีๆก็น่าจะ สัก หกสิบ สี่สิบถ่านเนี่ยสี่สิบ
อืม ครับ
แล้ววัสดุอื่นๆสักสี่สิบก็แล้วแต่จะแยกเป็นแกบเป็นขี้เลื่อยหรือจะเป็นพวกมูลสัตว์
อืม อืม อืม
ก็จะเป็นสูตรบำรุงดินสำหรับที่นี่เลยนะ
อืม
นี่คือสูตรดินตัวเองแล้วคือคิดขึ้นมา
ครับ
แล้วผลผลิตที่มันได้ก็เป็นแบบนี้เลย
เนี่ย
ก็คืออันเนี้ย
ดูได้เลย
มันไม่เคยได้กินปุ๋ยอะไรเคมีเลย
ไม่เคยใส่
มันไม่เคย
ปุ๋ยเคมีเลยอ๋อ
แล้ว ด้านล่างของของดินตรงนี้มันก็จะมีส่วนผสมของถ่าน
อืม
ผสมอยู่ แต่ด้านบนเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยคือเราใช้เศษใบไม้คลุมเพื่อลดความชื้น เพื่อที่จะได้เป็นการปลูกแบบใช้น้ำน้อยหรือเรามีระบบรดน้ำก็จริง แต่อันนี้ก็คือจะเป็นระบบใช้น้ำน้อย
อืมอันนี้ก็มีแต่พวก มีใบไม้มีถ่านม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นีใบที่ที่เป็นต้นไม้ในนี้เลย
ขี้เลื่อย ใช่ใช่
ก็คือต้นหูกระจง
อืม
เขาจะร่วงเราก็จะเก็บ
อันนี้คือต้นอะไรนะพี่เอกอันนี้
อันนี้
ผัก
คะน้าใบหยิกนะแต่เราเรียกคะน้าใบหยิก
คะน้าใบหยิก อ่า
ฝรั่งเรียกเคล
เพื่อเขียวอันอันนี้คือมันมีอะไรคุณสมบัติของมัน
คุณสมบัติของผักตัวนี้ก็คือมีโปรตีนสูงมาก
โอ้
ก็คือมีวิตามินโปรตีนสูงสำหรับคนที่ เอาป่วยเป็นโรคมะเร็งนะหรือว่ามี
อืมอืมอืม
ความประสงค์ที่แพทย์กำหนดให้ ลดโปรตีนจากเนื้อสัตว์เพราะโปรตีนจากเนื้อสัตว์จะมีสารเร่ง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเขาเขาทำด้วยระบบอุตสาหกรรม
อืม
สารเร่งก็จะมีฮอร์โมนตกค้างนั่นแหละเราก็จะเกิดพิษสะสมในร่างกาย
อืม
เราก็เลยต้องมากินโปรตีนทดแทนจาก นอกจากถั่วจากเห็ด
พืชผัก อ๋อ
แล้วตัวนี้ช่วยได้เยอะ
โอ
เพราะว่าตัวนี้มีชื่อเรียกใน
้
ทางทาง ทางที่คนไทยเรียกกันเรียกราชินี
อืมอืม
ราชินีของผักเลย
ราชินีผัก
แล้วก็นิยมมากที่สุดก็คือ ทานสด
อ๋อทานสด
เอาไปผัดก็ได้แต่ทานสดได้ประโยชน์มากเพราะว่า
ได้ประโยชน์มา
จะไม่สูญเสียวิตามินอะไรเลย
อ๋อ โอเค
ก็ส่วนใหญ่จะเอาไปปั่นกับพวกแบบน้ำสับปะรดหรือว่ากับสับปะรดอะไร
งั้น ลองเลยได้ไหมอาจารย์
ได้ กินเลย
นี่ นี่เด็ดจากแปลงเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ยสดๆเลยแล้วก็
กินได้เลย อันนี้ก็คือ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ อย่าไปดราม่านะครับ
มีพวกน้ำส้มควันไม้บำรุงแล้วก็มีไตรโคเดอร์มาแล้วก็อะไรประมาณนี้
อืมกรอบ
ใช่
กรอบกรอบ
น้ำส้มควันไม้นอกจากมันจะช่วยไล่แมลงแล้วมันจะทำให้กรอบ
รสชาติดีด้วยนะ อืม
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขาเคย ทานแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเขาเขามาสั่งที่นี่เขาจะบอกว่ากรอบ
อืม very good
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาตัดแล้วเราล้างน้ำแล้วเอาไปแช่เย็นไว้เนี่ย สักสองสามชั่วโมงจะกรอบกรอบมากกว่านี้เลยเขาคือแบบกรอบหักเลยอะอย่างตอนเช้าเนี่ยคืออากาศเย็นๆมากๆเนี่ยเคยมาเก็บ
อืมอืม อืม
คือไปโดนมันแรงอะใบหักเลย
อืม
<laughs> มันกรอบจริง
อืม อืม
อันอันนี้น่าจะน่าจะขึ้นอยู่กับประเภทของต้นผักชนิดเนี้ย แล้วก็
การดูแล
น้ำส้มควันไม้เพราะว่าเราฉีดแบบ
น้ำส้มควันไม้อ๋อ
สามวันฉีดสามวันฉีดบำรุงอย่างที่บอกไงบำบำรุงอ่ะมันขยายสัดส่วน
อืม อืม
แล้วก็ บำรุงทำให้รากแข็งแรงแล้วก็ป้องกันโรคเชื้อราในบางชนิด
อืม
แต่ถ้าเกิดเอาไม่อยู่เราก็จะใช้ไตรโคเดอร์มา
อืม
ไตรโคเดอร์มาก็มีหมักเอาไว้เดี๋ยวถ้าจะดูเดี๋ยวหยิบให้ดู
ได้ แล้วก็ เออแล้วเพียกรดน้ำยังไงอ่ะ
นี่คือระบบที่เราบอกว่านวัตกรรมที่หนึ่งก็คือเนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็นวาล์ว
อืม
แกะให้ดูไหม
แกะได้ไหม สะดวกไหม
ได้
อ๋อ อันนี้ที่
ก็คือวาล์วไฟฟ้าธรรมดานี่แหละ
ที่ที่บอกว่าเราทำงานคนเดียวเราก็เลยต้องใช้นวัตกรรมเข้าเข้ามาร่วมด้วย
ใช่เพราะว่า ผักพวกนี้ก็คือ เราสามารถที่จะดูแลด้วยระบบได้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นระบบรดน้ำวาล์วตัวนี้ทำงานด้วยตัวควบคุมโปรแกรมที
อื ม
โปรแกรมก็จะมีผ่านด้วยระบบมือถือ
อ๋อ โอเค แล้วเรา
ก็ก่อนที่จะเป็นมือถือเนี่ยจากตัวนี้เขาก็จะมีตัวควบคุมน้ำแล้วเราก็จะมีสายไป control
มีกล่องควบคุมไหม อ๋อ
อืม
นี่ อันนี้คือตู้วิเศษ
อันนี้ก็คือ กล่องควบคุม อันนี้ <laughs> ไม่มีที่ไหนจะทำแล้วออกแบบเอง สำหรับว่าที่เราไม่ได้ใช้
เมนนวล
ผ่าน
แอปมือถือ
มือถือใช่แต่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้สามารถผ่านแอปมือถือได้แต่อุปกรณ์พวกนี้นี่เราก็มีพอดีมีเรียนทางนี้แหละมีความรู้
ใช่
เออก็เลยเอาความรู้ตรงนี้มาใช้ผสมผสานกันอย่างที่บอกว่านวัตกรรมเนี่ย บางทีถ้าเราเอามาใช้เป็นเกิดประโยชน์นะแต่ถ้าใช้เว่อร์มากเกินไปกลายเป็นแบบพลุงพลังเพิ่มภาระเพิ่มรายจ่ายด้วย
ครับ เยอะเกิน
นี่จะลองเปิดให้ดูปุ๊บ
โอเคสสพิษไทยนะ มันฟุ้งเลย
อันนี้วาล์วเขาจะทำงานตามคำสั่งที่เรากดอันนี้คือเราทำแบบมันแมนนวล
อืม
เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย ปกติแล้วเคลเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบแฉะ
หัวพ่นหมอกคล้ายๆแฉะมากไป
เราก็จะเลยเลยต้องมีระบบตั้งเวลา
อ๋อ แล้วมีเซ็นเซอร์มีอะไรด้วย
ใช่
เช็คความชื้น วัดความชื้นในดินในอากาศว่าเท่าไหร่
ใช่ นี่ก็จะ เขาก็จะไข่อยู่ในตะกร้า จริงๆข้างล่างนี่ก็เป็นช่องให้ไข่นะจะทำแบบเหมือนไก่ฝรั่งอะ แต่โดยธรรมชาติแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะไข่ตรงไหนผมก็เลยทำสองแบบ ข้างล่างมั่งข้างบนแต่สรุปแล้วข้างล่างยังไม่มีไก่มาไข่ นี่เราก็เลยเอาลูกปิงปองมาวางล่อหลอกเขาก็ไม่สนใจเขี่ยทิ้งแต่สุดท้ายไข่ข้างบน เนี่ยตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะเริ่มได้ผลผลิตเพราะว่าอันเนี้ยเป็นไก่ที่เราเลี้ยงมาอายุประมาณสัก หกเดือนนิดๆเขาจะเริ่มให้ผลผลิตประมาณช่วงช่วงเนี้ย ก็จะเริ่มไข่ตอนนี้ไข่อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด ตัว ก็ยังไม่ได้ นี่ก็จะเก็บแต่จริงๆก็ ยังมีขนาดที่เล็กอยู่ตอนนี้เราเคยเอาไปชั่งแล้วมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดกรัม เพราะว่าเป็นไข่เป็นไก่สาวก็คือเขาเพิ่งเริ่มไข่ แล้วช่วงอายุกลางๆสัก อีกเดือนหนึ่งขนาดของน้ำหนักก็ก็จะเยอะกว่านี้ <laughs> อันจริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่ามาถ่ายอีกทีนะตรงนี้ก็ ทำเองนั่นแหละทั้งหมดเลยไม่ได้จ้างใครเลย ตั้งแต่ลงเสา มีแค่เราซื้อวัสดุอะพวกตาข่าย รั้วนี่เราก็ทำเองหลังคานี่ยังทำเองหมดเลย แค่อันนั้นก็ทำเอง ที่ให้อาหารเราก็เอายางรถเก่าเจาะรูก็ ทำเอง ทำเองทั้งหมดเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกกับเราเน้นอะ ต้นทุนเกษตรนะมันต้องกำหนดราคาผลผลิตได้ใช่ป่ะ กำหนดต้นทุนตัวเองได้ด้วย แต่ถ้าเรายอมเป็นทาสนายทุนเราก็ซื้ออย่างเดียวจ้างอย่างเดียวจบ มันก็จะเหมือนกับ ต้องมีตังค์อ่ะเขาคนก็บอกว่าเกษตร มันไม่ได้สวยงามอย่างที่คนคิดนะมันไม่ใช่แบบ แบบอะไรอ่ะโลกสวยอ่ะ คือถ้าทำจริงๆแล้วเราใช้แรงกายใช้ความคิดใช้ความสามารถเนี่ยผมว่าไม่ต้องมีเงินเยอะ แต่มีใจทำได้
ก็อยากให้พี่เอ็กซ์ให้แนวคิดกับเอ่อแนวเกษตรอินทรีย์ให้กับเพื่อนๆที่เผื่อสนใจในการทำเกษตรแนวนี้ครับ
ก็คิดสำหรับคนที่มีความรู้ทางการเกษตรเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยพื้นฐานเดิมเนี่ย
ครับ
มันไม่ยากเพราะว่าการเปลี่ยนจากเคมีออกมาเป็นอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
อืม อืม
เราแค่คิดหนึ่งนะ
ครับ
ทำให้ตัวเองเนี่ยทานก่อน
อ๋อ
ให้เรารู้สึกมีความสุข
ใช่สุขภาพดี
แล้ว สุขภาพดี จิตใจดีร่างกายดี
อืม
แล้วหลังจากเรารู้สึกดีแล้วเนี่ยถ้าเราเหลือผลผลิตเอาให้ญาติเอาให้เพื่อนถ้าเขารู้สึกเหมือนเราเนี่ย
อืม
ก็ใช่
อืม
แล้วเราจะมีความสุขเพราะว่าสิ่งที่เราได้ทานแล้วมีความสุขมีคุณภาพไม่มีสารพิษ เพื่อนเราที่ทานแล้วเขาจะ response กลับมาคือตอบ
อื ม
กลับมาเลยว่า เขาจะมีความรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าอย่างน้อยๆเราก็เป็นผู้ให้ เล็กๆและ เนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่ดีและการที่เราให้ผลผลิตดีๆให้กับเพื่อนๆได้ทานเนี่ย
อืม
เขาก็จะเริ่มสนใจจะเริ่มถ่ายถามข้อมูล
อืม
จริงๆก็ เราเองเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรได้ถ้าเกิดว่า
ครับ
เพื่อนๆหรือว่าใครสนใจ สามารถที่จะมาสอบถามอะไรตรงนี้ได้
เอ่อ หากท่านไหนสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อและเบอร์ แล้วก็เอ่อขึ้นตัวเอ่อ Google Map ไว้ให้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ยนะครับ สถานที่ตรงนี้คือ PS Garden นะครับผม ยังไงเพื่อนๆ search Google Map เจอขึ้นแน่นอนครับผม หากท่านใดสนใจก็เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับ จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาซื้อผักอย่างด้านหลังผมนะครับ ผักออร์แกนิก แล้วก็ไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์รายละเอียดไว้ให้ข้างด้านล่างนะครับผม แล้วก็ยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าเอ่อคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นให้เป็นกำลังใจให้กับทางเอ่อช่องของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมในช่วงต่อๆไปนะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม บ๊ายบาย รอ อี พี ต่อไปได้เลยนะครับ ถ่ายทำเสร็จแล้ว